สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจาะลึกมวย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากทางช่องไว้ด้วยนะครับ โจณัฐวุฒิ comeback ขอลองดีตะวันฉาย กติกาคิกบ็อกซิ่งศึก ONE Fight Night สิบห้า โจณัฐวุฒิรุ่นใหญ่ใจถึงวัย สามสิบสี่ ปี พร้อมกู้ศรัทธา รับอาสาดับซ่าตะวันฉาย พี เค แสนชัย กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ โดยว่าเป็นคู่ชกแทนซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ที่ได้รับบาดเจ็บต้องขอถอนตัวไป เดิมทีตะวันฉายจะลงป้องบัลลังก์ ONE มวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท กับอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกันอย่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ในฐานะคู่เอกของศึก ONE Fight Night สิบห้า แต่สุดท้ายมีเหตุต้องมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เนื่องจากซุปเปอร์บอนได้รับบาดเจ็บจนต้องถอนตัวไป ทำให้ตะวันฉายตกอยู่ในสภาพไร้คู่ชก เพื่อไม่ให้แฟนๆกีฬาที่รอชมผลงานของแชมป์โลกซูเปอร์สตาร์ต้องผิดหวัง ONE นั้นจึงเร่งหาคู่ชกคนใหม่ โดยได้โจณัฐวุฒิ หาญกล้ามาเสียบแทนและเปลี่ยนจากกติกามวยไทยมาเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทตามความเหมาะสม สำหรับโจณัฐวุฒิเป็นที่รู้จักในฐานะสุดยอดนักคิกบ็อกซิ่งและนักมวยชาวไทยที่สร้างชื่อต่างแดนจนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกการันตีด้วยแชมป์โลกไลออนไฟท์สองรุ่นและแชมป์โลกมวยไทย ดับเบิลยู เอ็ม ซี และเคยผ่านการโชว์ฝีมือใน ONE มาแล้วถึง เก้า ไฟท์ด้วยกัน รวมถึงเคยประชันฝีมือกับสองสุดยอดนักคิกบ็อกซิ่งอย่าง จอร์จิโอ เปโตรเซียน และ ซิงกิส อันลาซอฟ แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทคนปัจจุบันแล้ว การกลับมาของโจณัฐวุฒิในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปีสองเดือนที่จะได้ขึ้นสังเวียนโชว์ฝีมือใน ONE อีกครั้ง หลังจากแพ้คะแนนหวุดหวิดให้กับจามานยูฟูพ็อป เมื่อเดือนกรกฎาคม หกห้า ซึ่งแม้จะต้องรับเผือกร้อนชนิดที่มีเวลาเตรียมตัวไม่ถึงสองสัปดาห์ในการเจอกับนักชกระดับพระกาฬอย่างตะวันฉาย แต่เจ้าตัวเต็มใจน้อมรับโอกาสครั้งสำคัญเพื่อกลับมากู้ศักดิ์ศรี ทางฝั่งของตะวันฉาย พี เค แสนชัย เพิ่งผ่านการโชว์ฝีมือในกติกาคิกบ็อกซิ่งไฟท์แรกในศึก ONE Fight Night สิบสาม เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยโชว์ฟอร์มสาดแข้งซ้ายส่งพลังโจมตีท่อนแขนของจอมเก๋าอย่างดาวิดคิเรีย อย่างต่อเนื่องจนสามารถเอาชนะ ที เค โอ ไปได้ในยกที่สาม พร้อมขยับขึ้นไปนั่งเก้าอี้เบอร์ห้าของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวททันที ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เขา ได้สะสมแต้มไต่แรงกิ้งเพื่อล่าเข็มขัดอีกเส้นในกติกานี้ ติดตามชมศึก ONE Fight Night สิบห้า ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี ในช่วงเวลา prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันเกิดอะไรขึ้นไปดูบัวขาวปะทะกับเหยียนหลงสุดท้ายต้องยุติการชก โดยไฟล์นี้กำหนดการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบ เค วัน แบบ สาม ยก ท่ามกลางแฟนมวยที่เดินทางเข้ามาชมแบบติดขอบเวทีเต็มความจุ ห้าพัน คน แถมยังมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศจีนอีกด้วย อย่างไรก็ตามเกมการชกกลับมีประเด็นดราม่าเมื่อทางฝั่งนักชกเจ้าถิ่นวัย สามสิบสาม ปี กลับขอไม่ชกต่อทั้งที่ยังไม่จบยกแรกด้วยซ้ำ เนื่องจากมองว่าบัวขาวทำผิดกฎกติกาด้วยการแทงเข่าอาวุธเก่งของมวยไทย งานนี้สร้างความแปลกใจให้กับทีมงานบัญชาเมฆเป็นอย่างมาก เพราะก่อนชกก็มีการตกลงกันไว้หมดแล้วว่าสามารถตีเข่าได้หนึ่งทีในลักษณะของการห้อมกอดรัด วงเล็บตามกติกาของ เค วัน และคิกบ็อกซิ่ง จนสุดท้ายการชกต้องยุติลงท่ามกลางเสียงโห่ของแฟนมวยเจ้าถิ่น อย่างไรก็ตามนะครับ ในไฟล์นี้ หลังจากระฆังดังขึ้นในยกแรก หวังเหยียนหลงพยายามใช้ท่าหมุนตัวเตะใส่บัวขาว แต่มันกลับเป็นการถีบกระจับถึงสี่ครั้ง แต่ทางฝั่งกรรมการไม่มีการห้ามปรามแต่อย่างใด จากนั้นเป็นทางด้านของนักชกชาวไทยที่เริ่มจับทางได้และหลบหลีกได้ เกมดำเนินมาถึงช่วงกลางยกบัวขาวได้จังหวะแทงเข่าใส่ทีหนึ่ง ทำเอากำปั้นชาวจีน หันหลังเดินเข้ามุมพร้อมกับแจ้งกรรมการว่าให้ไปบอกฝั่งบัวขาวว่าห้ามแทงเข่า สร้างความแปลกใจให้กับทีมงานบัญชาเมฆเป็นอย่างมาก เพราะก่อนชกมีการตกลงกันไว้ว่าสามารถตีเข่าได้หนึ่งทีในลักษณะของการห้อมกอดรัด ตามกติกาของ เค วัน และคิกบ็อกซิ่ง หลังจากนั้นได้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายบนสังเวียน กรรมการเดินมาหาบัวขาวและทีมงานว่าไม่แทงเข่าได้ไหม เถียงกันอยู่พักหนึ่ง ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของแฟนมวยชาวจีน เชียร์บัวขาว กรรมการเดินมาบอกอีกว่าต่อยกับเตะได้ไหม เอาเท่านี้ ต่อยให้จบๆไป ซึ่งทีมงานยืนกรานว่าไม่ได้ เราเซ็นสัญญาว่ามาต่อยคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบ เค วัน กรรมการจึงเดินไปและมาต่อรองอีกว่าต่อยอีกยกเดียวแล้วพอ ซึ่งทางทีมงานรู้ว่าถ้าบัวขาวน็อกเขาไม่ได้ จะให้บัวขาวแพ้แน่ๆเราจึงไม่ยอม เรื่องราวยังไม่จบง่ายๆมีทางรายการเสนอมาว่าให้บัวขาวต่อยกติกามวยสากลไหมบัวขาวถึงตอนนั้นบอกเอาก็ได้ส่วนเยียนหลงบอกไม่เอา เรื่องราวยังตกลงกันไม่ได้บัวขาวจึงเรียกเทรนเนอร์มาเตะเป้าให้แฟนมวยทั้งสนามดูท่ามกลางเสียงโห่ร้องดีใจดังก้องสนาม ต่อมาเยียนหลงคว้าไมค์จากผู้ประกาศมาพูดว่าเอางี้บัวขาวมาต่อย เอ็ม เอ็ม เอ กับเขาไหมล่ะแต่ เอ็ม เอ็ม เอ น่ะแบบไม่มีเข่ากับศอกอันนี้งงทีมงานบัวขาวบอกว่าได้แต่กติกานี้บัวขาวขอต่อยที่ค่าตัวหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณสามสิบหกล้านบาท เขาจึงเถียงกันอยู่สักพักใหญ่ๆ พร้อมกันนั้นปิ่นเพชรบัญชาเมฆนักมวยในค่ายได้กระโดดขึ้นไปบนเวทีพร้อมบอกว่า เอ็ม เอ็ม เอ ต่อยกับผมก็ได้แต่เย็นหลงไม่ยอมอีกต่อมากรรมการเดินมาชูมือให้เสมอเกิดเหตุการณ์เถียงกันอีกครั้งทางทีมงานบัวขาว ประท้วงว่ายังไม่รวมคะแนนมาตัดสินอย่างนี้ได้อย่างไรทำให้แฟนมวยในสนามโห่ร้องเชียร์บัวขาวกึกก้องสนามกดดันทำให้กรรมการเดินหนีไปความวุ่นวายผ่านไปได้ชั่วโมงกว่าๆผู้ประกาศบอกว่ายุติยกเลิกการแข่งขันความคืบหน้าล่าสุดตะวันฉายโผล่คอมเมนต์สั้นๆถึงรถถังจิตเมืองนนท์หลังแพ้ซุปเปอร์เล็ก แม้จะจบไปแล้วสำหรับไฟต์ประวัติศาสตร์ของมวยไทยหลังมวยดังอย่างรถถังจิตเมืองนนท์แพ้คะแนนให้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าท่ามกลางกระแสดราม่าในยกที่สองหลังรถถังโดนนับโดยมีแฟนมวยมองว่าไม่สมควรโดนบางส่วนก็มองว่าตัดสินถูกต้องแล้ว อีกประเด็นคงเป็นก่อนการชกมีการชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยายนซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าทำน้ำหนักไม่ผ่าน ต้องตกตาชั่งโดยน้ำหนักเกินพิกัด ห้า ปอนด์ทำให้คู่นี้ต้องยกเลิกการแย่งชิงเข็มขัดแชมป์แต่ยังขึ้นชกตามกำหนดเดิมโดยรถถังต้องแบกน้ำหนักถึง ห้า ปอนด์ต่อมารถถังจิตเมืองนนท์ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุขอโทษจากใจครับพร้อมไลฟ์สดระบุว่า ถึงทุกคนที่รอคอยดูมวยคู่นี้ระหว่างตนกับซุปเปอร์เล็กทุกคนคงได้ดูแล้วมีความสุขตนก็ดีใจแล้ว แพ้ชนะขอให้เป็นเกมกีฬาพร้อมขอบคุณที่สนับสนุนมาตลอด โดยต้องขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกคนและครอบครัวญาติพี่น้องที่ดูการชกไฟต์นี้แม้วันนี้ไม่ประสบความสำเร็จแต่หวังว่าทุกคนจะมีความสุขล่าสุดโพสต์ดังกล่าวนั้นมีอีกยอดนักมวยดังอย่างตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมมาคอมเมนต์ให้กำลังใจรถถังจิตเมืองนนท์ด้วยว่าสุดยอดแล้วครับรถถังชี้ไฟต์นี้ยิ่งใหญ่นักหมายมั่นขอเป็นคนแรกที่น็อกซุปเปอร์เล็ก รถถังจิตเมืองนนท์พร้อมแล้วที่จะขึ้นดวลกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า โดยได้ทำการซ้อมโชว์สื่อมวลชน โดยไฟล์นี้จะเป็นการขึ้นเวทีที่ได้ค่าตัวถึง สิบ ล้านบาท เป็นคนแรกของนักมวยไทย และหวังที่จะเป็นนักมวยคนแรกที่น็อกซุปเปอร์เล็ก ให้ได้เพื่อลุ้นโบนัสก้อนโต แต่ยอมรับว่าซุปเปอร์เล็กคือคู่ชกที่แข็งแกร่งที่สุดที่เคยปะทะมา จึงต้องทำการบ้านมากกว่าทุกไฟต์ เหลืออีกเพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้น คู่มวยที่แฟนมวยรอคอยระหว่าง รถถังจิตเมืองนนท์ แชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ จะป้องกันแชมป์เจอกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า คู่เอกศึกวันลุมพินี ที่เวทีมวยลุมพินี วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุด ช่วงบ่ายวันที่ สิบสี่ กันยายน ที่ค่ายมวยลูกทรายกองดิน เขตคลองสามวา ฝ่ายจัดแข่งขันได้มีการจัดการซ้อมโชว์สื่อมวลชนของรถถังจิตเมืองนนท์ แชมป์โลกมวยไทย โดยมีสื่อมวลชนร่วมทำข่าวคับคั่ง ก่อนหน้าการฝึกซ้อม รถถังได้เผยว่าไฟล์นี้ไม่ได้เครียดอะไร เตรียมตัวมานาน ร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว การแก้เกมได้เตรียมไว้แล้ว อาจจะต้องไปดูบนเวทีอีกครั้ง โอกาสที่จะน็อกมีทั้งคู่ ใครพลาดก็โดน ยิ่งเป็นนวมเล็กด้วย ที่ผ่านมาซุปเปอร์เล็กถือว่าเป็นคู่ชกที่แข็งแกร่งที่สุด จะยากกว่าทุกไฟต์ ตอนนี้ยังเกิน หก กิโลกรัมถือว่าไม่มีปัญหา เรื่องของสไตล์การชกผมนั้น เดินเปิดเกมแน่ ถ้าชนะอยากจะปีนเวทได้ชกกับโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ แชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ แต่ต้องผ่านไฟต์นี้ไปเสียก่อน อยากจะลองไปชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งดูบ้าง การชกในครั้งนี้มีความสำคัญมาก ผมศึกษาซุปเปอร์เล็กมาตลอด ในตอนที่เขาชกศึกวัน ผมว่าเขาช้าลงกว่าเดิมนะ ต้องดูว่าจะโจมตีตรงจุดไหนได้บ้าง ที่ต่อทีผมมั่นใจว่าทนเขาได้ แต่เขาจะทนผมได้หรือเปล่า ต้องไปติดตามชม สำหรับคู่มวยในรายการที่น่าสนใจอื่นๆ อย่างเช่น เสกสรร อขวัญเมือง พบกับ มาเยอร์ มาซีรี วงเล็บ มาเลเซีย อิหร่าน เมืองไทย พีเคแสนชัย พบกับ ยอดเหล็กเพชร ออัจฉริยะ กุหลาบดำ สจเปียก อุทัย พบกับไทสัน แฮริสัน ออสเตรเลีย พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิม พบกับ อัคราม ฮามิดี แอลจีเรีย และอื่นๆ